สวัสดีครับ ร้านหมวกกันน็อก Yourhelmet นะครับ ในคลิปนี้นะครับผมจะมารีวิวตัว SHARK เป็นรุ่นใหม่ที่เพิ่งเปิดตัวได้สดๆร้อนๆเลยนะครับ ชื่อรุ่นว่า SHARK SPARTAN RS นะครับ หลายๆคนอาจจะคุ้นชินกับคำว่า Spartan อยู่แล้วที่เป็นทั้ง Spartan ปกติและ Spartan จี ที ที่เป็นรุ่นท็อปนะครับ แต่ตัวเนี้ยเป็นรุ่นที่ขั้นกลางพอดีที่เป็น Spartan RS นะครับ ซึ่งออปชั่นเหมือนเหมือนคล้ายๆกัน แต่ว่าจะดีกว่า Spartan ตัวปกติแน่นอนนะครับ ในคลิปนี้ผมจะมาอธิบายออปชันต่างๆ ภายในจุดที่แตกต่างจุดเด่นนะครับของหมวกกันน็อกรุ่นนี้นะครับ แต่ก่อนอื่นนะครับ ฝากกด Subscribe กดไลค์ให้กับช่อง YouTube Yourhelmet ให้ด้วยนะครับ มาเริ่มที่ด้านหน้าของกล่องกันก่อนนะฮะผมกล่องตัวนี้ที่เห็นดีไซน์ใหม่ทั้งหมดเลยนะครับ หลายๆ คนอาจจะคุ้นเคยและชินภาพกล่องแบบเก่านะครับ ที่จะเป็นสีขาวตัดสีน้ำเงินนะครับ แต่ตัวนี้ดีไซน์ต่างๆนะครับ ปรับเปลี่ยนใหม่หมดเลยนะครับ รวมไปถึงสีด้วยนะครับของกล่องเป็นสีน้ำเงินเข้มไฮไลท์ด้วยสีฟ้าอ่อน และมีแถบแดงตรงนี้นะครับ ด้านบนของตัวกล่องนะครับ จะมีโลโก้ SHARK นะครับ แล้วก็เขียนว่า just with my นะครับผม ในส่วนของด้านตรงนี้นะครับ จะมี pin lock อ่ะเห็นโลโก้นี้แน่นอนว่าแถมแผ่นกันฝ้าให้ด้วยนะครับ แผ่นกันฝ้าจะมีให้นะครับ เดี๋ยวผมเอาให้ดู ตรงนี้จะระบุบอกรายละเอียด detail ของตัวหมวกนะครับ รูปภาพของตัวหมวกนะครับ ชื่อลายไซส์เลข serial number code นะครับผมตรงนี้ระบุบอกหมดนะครับ โอเค เพื่อไม่ให้เสียเวลาเราไปเปิดดูกันในกล่องดีกว่า วันนี้เรามา unbox นะฮะว่าเป็นยังไง พอเปิดมาปุ๊บ เราก็จะเจอหมวกกันน็อกครับ มันต้องเจอหมวกกันน็อกอยู่แล้วนะฮะก็จะเจอกันกระแทกนะครับ ถ้าเป็น SHARK รุ่นก่อนหน้านี้นะฮะ การกระแทกจะให้เป็นโฟมสีขาวๆปกติ แต่พอมาเป็นรุ่นหลังๆนะครับ ทาง SHARK มาตรฐานในการขนส่งใส่ใจมากๆนะฮะ จะบุเป็นกระดาษลังให้นะครับ เพื่อให้กันกระแทกได้ดีนะครับ จะมีแผ่นกันฝ้าให้นะครับ จะเป็นรหัส วี แซด หนึ่งหกศูนย์ หนึ่งหกห้า และ วี แซด สามร้อย นะครับ สามารถใช้ร่วมได้กันหมดนะฮะ เป็นแบบใสนะครับ แผ่นกันฝ้าจะไม่ใช่สีเหลือง สี dark smoke หรือสี smoke นะครับ แบบใสตัวนี้ เริ่มที่ตัวถุงก่อนนะครับ ตัวถุงนี่ต้องได้เรียกว่าแบบเก่านะครับ แบบเดิมสีเทาตะเข็บน้ำเงิน สายน้ำเงินนะครับ ตอนแรกนึกในใจเฮ้ยจะให้แบบใหม่มาหรือเปล่าที่เป็นตะเข็บแดงสายแดงถุงน้ำเงินเข้มนะครับ แต่ยังคงความคลาสสิกนะครับ ให้แบบเก่าอยู่นะครับ ถุงสีเทาแล้วก็เป็นโลโก้ SHARK ตรงนี้นะครับ สีน้ำเงินนะครับ และนี่ก็คือหน้าตาของ SHARK SPARTAN RS นะครับ ปี สองพันยี่สิบสอง โมเดลใหม่ สีใหม่นะครับ สีที่ผมเอามารีวิวนะครับ จะเป็นสี Black Matte Orange Black นะครับ ก็คือจะเป็นสีดำด้านตัดขอบส้มนะครับ ผมไม่รู้ว่าแสงเนี่ยมันทำให้ดูเหมือนสีแดงไหม แต่รหัสเนื้อสีจริงๆนะครับ มันคือสีส้มนะครับ ตรงนี้ part ตรงนี้จะเป็นสีส้มนะครับ โอ้เด่นมากกลางคืนสวยตัวนี้ จุดที่แตกต่างนะครับ จุดแรกเลยด้านหน้านะครับ เริ่มที่จุดแรกกันก่อน ตรงช่องลมนะครับ ช่องลมปกติ SHARK จะมีให้สองช่อง ตัวนี้เขาเคลมว่ามีหกช่องเลยนะครับ สามารถเปิดปิดได้ตรงนี้ ลมกระจายอากาศเข้าปากนะครับ เปิดปิดตรงนี้ได้เลย จุดที่สองนะครับ จะเป็นในส่วนของตัวล็อกชิลตรงนี้นะครับ ก็คือจะให้มาเป็นเหมือน Shark Spartan จี ที ที่เป็นรุ่นพี่เลยนะครับ สามารถกดล็อกชิลได้ตรงนี้ แบบนี้เลยนะครับ safety นะครับ เวลาเกิดอุบัติเหตุนะครับ ชิลจะไม่กระเด็นกระดอนเปิดเองนะฮะ และจุดที่แตกต่างแล้วผมคิดว่าผมชอบมากๆเลยนะครับ ก็คือเป็นเทคโนโลยีของ Optical Class หนึ่ง นะครับ ก็คือจะช่วยปรับมุมมองทัศนวิสัยให้ชัดเจนคมชัดยิ่งขึ้นนะครับทำให้ผู้ขับขี่เนี่ย โฟกัสจุดขับขี่และแม่นยำในการขับขี่ได้มากขึ้นนะครับ จะมีทั้งในส่วนของแว่นกันแดดด้านในและตัวชิลหน้าเลยครับ ชิลหน้าตัวนี้หนากว่าปกตินะครับ จะหนากว่าตัวสปาร์ตันปกติก็คือความหนาเท่าตัว จี ที เลยนะฮะกัน ยู วี เหมือนกันเป็น ยู วี สามแปดศูนย์ นะครับ Anti Scratch มีให้เหมือนกันกันรอยขีดข่วนหน้าชิลนะครับ ชิลที่ให้จะเป็นสีใสนะครับสำหรับใครที่อยากได้สีเพิ่มเติมสามารถซื้อแยกได้นะครับ ใช้รหัสเดียวกับตัว SHARK Spartan จี ที เลยนะฮะ เป็น วี แซด สามร้อย ครับผม มาในส่วนของด้านข้างของตัวหมวกนะครับ นี่อย่างที่เห็นจะได้ Inspiration นะครับมาจาก Red Apo นะครับ ก็คือเป็นตัวล็อกชิลแบบ Red Apo นะครับ โดยข้อดีนะครับ มันสามารถเลือกระดับเปิดปิดชิลได้แบบนี้ เห็นไหม เปิดปิดชิลได้อิสระเลย แต่ว่าเราต้องคอยมาหมั่นปรับตรงนี้หน่อย เพราะว่าน็อตมันอาจจะมีการเกิดการคลายได้นะฮะ เพราะว่า เวลาขับขี่เนี่ยเราจะเปิดปิดขึ้นชิลบ่อยใช่ไหมมันอาจจะคลายได้นิดนึง เราต้องมาปรับนะครับ โดยจะมีหกเหลี่ยมให้ในซองคู่มือนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูในตอนอธิบายภายในนะฮะ มาในส่วนของด้านหลังนะครับ สปอยเลอร์ด้านหลังตัวนี้ไม่ใช่สปอยเลอร์เหมือนสปาร์ตันปกติละ ไม่ใช่สปอยเลอร์ปกติงั่งๆแบบเป็นตัว flow อากาศนะฮะ แต่ตัวนี้จะเป็นตัว pass อากาศผ่านไปเลยนะครับผมเป็น aerodynamic นะครับ ก็คืออากาศออกจริงนะครับ ตัวนี้มีทั้งหมด ต้องเรียกว่าข้างละสองเป็นสี่ช่องนะครับ ตรงนี้ออกจริงด้านหลังนะครับ ช่องลมด้านบนนะครับ จะมีทั้งหมดหนึ่งจุดนะครับ ตรงนี้สไลด์ไปหลังเปิดสไลด์มาหน้าปิด และส่วนข้างหลังอีกนิดนึงจะเป็นกลไกแว่นเลื่อนลงเปิดปิดตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดู เป็นแว่นสี smoke เห็นไหมสี smoke สีดำนะครับ สามารถขับขี่แดดจ้าๆได้สบายตาเลยนะครับ แสงไม่ลอดผ่านแน่นอนนะครับ detail เล็กๆน้อยๆนะครับ ตัว mouthguard ตัวนี้เปลี่ยนใหม่นะครับ ออกแบบเหมือนลายหนังหน่อย มีแบบลูกเล่นหน่อยนะครับ เป็นจุดๆ แล้วก็ด้านในตรงปากนะครับ ตรงปากด้านในจะเป็น soft touch นะ ตรงนี้นุ่มมาก จริงๆ ผมแทบไม่เคยเห็นหมวกกันน็อกใบไหนที่บุ soft touch ด้านในเลย ซึ่งตัวเนี้ยสนใจรายละเอียด detail พอสมควรเลยสำหรับผู้ขับขี่นะครับ ช่องรองรับ Easy Fit นะครับ SHARK ทุกรุ่นมีให้เหมือนกันนะครับ ใส่แว่นสายตาได้นะครับ หรือแว่นกันแดดได้นะครับ สามารถใส่ได้ง่าย โลโก้ SHARK ด้านหน้านะครับ ซึ่งตัวนี้เป็นสีพื้นโลโก้จะให้มาเป็นสีเทานะครับ ก็กลมกลืนกับตัว สีเลยนะฮะ ต่อมาเดี๋ยวผมจะพาไปดูภายในนะครับ ว่าเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูกัน แล้วก็นี่คือหน้าตาของภายใน Spartan RS นะครับ ซึ่งภายในเห็นได้ชัดว่าไม่เหมือนทั้งรุ่นพี่และรุ่นล่างนะครับ ที่เป็น Spartan ปกติหรือ จี ที เปลี่ยนใหม่หมดเลยนะครับ เริ่มที่จุดแรกกันลมหวนนะครับ กันลมหวนถ้าเป็น Spartan ปกติจะเป็นแบบซันรูฟที่เปิดปิดใช่ไหมสามารถเปิดปิดพับเก็บได้ Spartan จี ที จะเป็นตัวครอบคอเหมือนเลดอโปและมีกันลมหวนปิด แต่ตัวนี้เป็นกันลมหวนปกตินะครับ ใครไม่อยากใช้ถอดออกได้นะครับ แต่ผมแนะนำว่าใส่ไว้ดีกว่า เสียงลมจะไม่ย้อนเข้า รักษาความเงียบภายในหมวกนะครับ รวมไปถึงขับขี่ทางไกลกันพวกแมลงหรือเศษฝุ่นอะไรเข้าเข้าตาเราอะไรเงี้ยนะฮะ นวมตัวนี้เป็นบุหนังสีดำตรงนี้นะฮะ นุ่มนะครับ ตัวนี้ผมไม่แน่ใจว่า ผมเรียกถูกไหมนะครับ วัสดุนวมเป็นเขาเรียกว่าเซนิซิตนะฮะ เป็นวัสดุนวมชนิดพิเศษนะครับ ผมก็ให้ความกระชับนะครับ รวมไปถึงฆ่าเชื้อแบคทีเรีย เก้าสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ และลดอุณหภูมิภายในหมวกนะครับทำให้ผู้ขี่นะครับไม่ร้อนนะครับ เมื่อขับขี่ตากแดดนะครับ ตัว ช่องบลูทูธตัวนี้มีให้นะครับสำหรับคนที่อยากติดตั้งบลูทูธปกติ หรือถ้าสำหรับใครที่อยากติดตั้ง SHARK Tooth บลูทูธของแบรนด์ SHARK นะครับ สามารถติดตั้งได้เหมือนกันนะครับ มีช่องรองรับนะฮะ เดี๋ยวพอจะพามาดู tag number ตรงนี้นะครับ จะเป็น tag พวกคุณภาพต่างๆ R สแกนเพื่อรับ warranty ห้า ปี five year จากทาง SHARK นะครับ ดูแลเรื่องสี Factory Fail ความผิดพลาดจากโรงงานนะครับ ตัวนี้จะเป็นเรื่องวัสดุนวมนะครับ เป็นเรื่อง detail ต่างๆ ซองคู่มือตัวนี้ อันนี้มีให้อยู่แล้วนะครับ ทุกรุ่นของ SHARK จะมีสติกเกอร์ reflect สะท้อนแสงให้อยู่แล้ว อันนี้จะเป็นของคู่มือที่จะเป็นการไขปรับปรับตัวหนืดของชิลที่ผมแจ้งตอนต้นคลิปนะครับผมรวมไปถึงคู่มือ detail ต่างๆนะครับ ลูกเล่นนิดๆหน่อยๆตรงตัวนวมตัวนี้จะมีตรงโลโก้ SHARK สอดมาให้ด้วยนะฮะก็สวยอยู่นะครับตรงนี้ สำหรับคนที่อยากเห็นภาพสินค้าจริงนะครับ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ข้างล่างนะครับ สามารถเข้าไปดูได้นะครับ ส่วนถ้าใครอยากมาดูสินค้าจริงที่ร้านนะครับ สามารถ walk in เข้ามาได้ที่ร้านหมวกกันน็อก Yourhelmet นวมินทร์หกสิบสี่ นะครับ เปิดให้บริการทุกวันครับ เก้าโมงถึงหนึ่งทุ่มครับผม หรือถ้าใครไม่สะดวกมาสามารถสั่งผ่านช่องทางออนไลน์ได้นะครับ ผมจะขึ้นไว้ตรงแถบนี้เลย สำหรับคนที่อยากผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สิบ เดือน สามารถผ่อนได้ใน Shopee นะครับ ผ่อน สิบ เดือนได้ สามารถเก็บโค้ดได้ใน Shopee ครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณผู้รับชมที่รับชมคลิปจนจบนะครับสำหรับการรีวิว Unbox SHARK Spartan RS นะครับ หวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นตัวเลือกในการตัดสินใจในการเลือกหมวกกันน็อกใบใหม่ของผู้ขับขี่และลูกค้านะครับสำหรับในวันนี้ครับ ผมร้าน Yourhelmet นะครับ ขอขอบพระคุณที่รับชมคลิปจนจบครับ สวัสดีครับ